วัสดีจ้า แฟนคลับทุกคน ยายจาไมก้าพาม่วน มื้อนี้มาหาเห็ดกับรถสาวเจยเด้อ รถประกันตำแหน่ง รถซาเล้งเด้อจ้าเด้อ หมานบ่หมานก็ติดตามต่อไปได้เลยจ้า เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าอันนี้ก็ได้ให้หมานเด้อ เจ้าโคกเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าดงก็ได้ แม่นางธรณี แม่โคกพวกอันนี้ เจ้าโคกเจ้าป่าแถวนี้ก็ให้หมานให้อันนี้เด้อ ยายพวมมา หมานแล้ว หมานแล้ว
สวัสดีครับ
เอาสิล่ะ
สวัสดีครับ
เออ โอ้ หมานแล้ว หมานแล้ว
พี่น้อง
หมานแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ดอกแรกแหกหมานจ้า
ดอกแรกแหกหมานนะจ้า
จ้า จ้า เห็ดไข่เขียวจ้า หมาน หมาน อีกแล้วเด้อจ้า ดอกหนึ่ง เห็ดหยังละเฒ่า
จักเห็ดอิหยังดอกพี่น้อง
เห็ดขี้เถ้า เห็ดขี้เถ้า เอาเบิ่งเบิ่ง แม่นแม่น
บ่แม่น
เห็ดขี้เถ้า
สงสัย
งามงามงาม
สงสัย สงสัยพี่น้อง
เจออีกแล้ว ดอกที่สองจ้า เห็ดเขาไข่เขียว งามงามอยู่พี่น้องเอ้ย
ไข่เขียวพี่น้อง ไข่พี่น้อง
เจออีกแล้วจุ่มหนึ่งพี่น้อง งาม
สองจุ่มคู่
คู่กันนะ น้อยๆ เห็ดหยังเนาะพี่น้องเอ้ย ยายสิเก็บเบิ่ง เห็ดโคก เออ เห็ดโคก บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย มันเฒ่าแล้ว เอาไปเสือมัน เห็ดโคก อีกแล้ว
เห็ดผึ้งเด้อพี่น้อง
เห็ดผึ้งตองเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นเห็ดผึ้งตอง
ผึ้งไตไก่
เนาะ
สองดอก
สองดอก งามอยู่ เขียวเจออีกแล้วดอกหนึ่ง งามงาม อุ้ย นี่ ใบต้น นี่ใบทางอื่น เห็ดออก มาแล้ว
ไข่เขียว
ไข่เขียวหอม ฝนก็บ่ค่อยตก อีกแล้วดอกหนึ่งนะเด้อ กวนยายพวงพอดอกเดียว เห็ดโพน
เขียว เขียวขาว เขียว ขาวพี่น้อง
เห็ดโพนขาวจ้า
เห็ดโพนขาวพี่น้อง
มา มาแน่ มาแน่พี่น้อง อู้ งามเจ้า ดอกงามเนาะ สวยๆ ให้เบิ่ง
หอม
เอา
หอม หอมแม่พี่น้อง
โอ้ย เห็นบ่พี่น้อง พอแล้วนะเฒ่าตาทอง
พอแล้วดอกหนึ่งพี่น้อง บักใหญ่
เดี๋ยว เลย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเด้อ โอ้ย โอ้ย
ดอกใหญ่เลยพี่น้อง
เออ ดอกใหญ่เลยเนาะเฒ่า
งามชั่วเลยพี่น้อง
งาม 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 งามผู้คนเก็บเนาะ
งามผู้คนเก็บแหละ
หมาน หมาน หมาน
สวย
สวย สวยเด้อพี่น้อง ให้หมานหมานเด้อ เจ้าโคกเอ้ย พ้ออีกแล้ว
ดอกหนึ่งเด้อพี่น้อง
โอ้ย ฝนตกใส่เนาะเฒ่าละ ฝนตกลินลินหำหำ สองดอกเฮียงกันเด้อพี่น้องเด้อ ไกลๆ กันนั่นแหละพี่น้อง เห็ดปวกเด้อพี่น้อง เห็ดปวกหยังล่ะเฒ่านี่
สงสัยตาดหน่อย
นะ โอ้ ก็บอกเป็นหมู่ว่ะ
ตาดหน่อยเบิ่งทีละ
ไม่หยังละอยากกิน
พญากือ
หอยบ่า
กระบงโอ้เนี่ย บักหอยเดีย
<laughs>
หลงผิดไป
พญากือเพิ่น
พญากือคือหอยเดียเนาะพี่น้อง เห็ดไข่ขาวแม่นบ่พี่น้อง ตรวจเบิ่งดีๆ ก่อน
โอ้ย โอ้ เห็ดไข่ขาว แม่น ดอกใหญ่
งามเลยพี่น้อง
เออ มาเด้อพี่น้อง มาเก็บ มาเก็บ มาเก็บในยายเด้อ กับตาเด้อ
สวยจัง
น่ารัก น่าจูบจัง
งาม งาม งามเลยพี่น้องเดี๋ยว ดอกเดียวเลยยังงามอะ
มาใส่เบิ่ง
ตาเลยเนาะพี่น้อง
โอ้ย ปนอยู่ พอปนอยู่พี่น้อง หันเข้าใน หันเข้าใน หันเข้าในก็ เออ เนี่ย โอ้ย พ้อบ่เฒ่า พ้อบ่เฒ่า
โอ้ย ว่าดอกนี้
เอา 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 เก็บ เก็บ ดอกหนึ่งอะไรเนี่ย
เดี๋ยวดอกตูมก่อน
เดี๋ยวดอกตูมก่อนนะ ดอกตูมดอกหนึ่งเด้อจ้าเด้อ หมานหมาน ดอกงาม คือคนเก็บ คือคนเว้าเนาะ
คนเว้านำ โอ้ย เสียงกะสีแหบๆ เด้อพี่น้อง
นะ จ้า หมาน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  ปูดอกงามคือเก่า
งามตัว มันถืกฝนใหม่เนาะพี่น้อง ไปเก็บดอกพุ่น
อุ้ย คันสาวเจยพายายมากกว่ายายสิได้ คันซั่นยายบ่ได้เห็ดดอก จ้า
งามเลย
อุ้ย เอ้ย เห็ดไข่เขียวเด้อพี่น้องตัวนี้
งามงาม บักอย่างงาม ยายก็ย่านแต่ของแต่ไม้
<laughs> ก็ยายย่างบ่เร็วเนาะ แม่เฒ่า นี่ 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 โอ้ย เห็ด นี่แหม
บ่
เขาเอิ้นเห็ดหยังกะซั่น เห็ดตอไม้ติ เอา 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 เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ มา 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 มาเก็บเอา เห็นบ่ เห็นบ่ ได้บ่ตาทอง ได้บ่ เฮ้ย
เออ ได้หน่วยงาม
ได้อยู่บ้านบ่อยู่แล้วครับ
โอ้ย ตัวหุ่นหน่วยใหญ่ใหญ่
ผมเห็นอีกพวงหนึ่งบักใหญ่เลย
เก็บ เก็บ เก็บ
ตาทองบ่ได้เอามีดมา
เดี๋ยวอยู่เฮือนแล้ว
เราบ่ได้เอามีดมา
เราว่าบ่ได้เอามา
ไอ้เจ้าจะได้ขึ้นไปทั่ว
นั่นเด้ ไม้อยู่นำทางหน้าตาทองกอง ไม้อวิดกองไว้
น้ำเล็บแมวเนี่ย
สิไปเบิ่งได้บ่ สิไปเบิ่งซอ
ตาทองหาลายแล้วบัดนี้
ลายขึ้นก็เด้อพี่น้อง
ให้พวงใหญ่เพิ่นเห็น
อันนี้
อู้
ได้บ่
สั่นแน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าอันกล้องยายจาไมก้าบ่มีระบบกันสั่น บางเทื่อก็วินแน่
ถิ่มมาเท่าสิฮับนะ
มันสิหากแตกก็อดเอา
<laughs> สวัสดีจ้า
เออ เห็นหนังหนานางเอกช่องล่ะ เป็นผู้อยู่เบื้องหลัง เป็นผู้กินตับตาทอง โอ้ ปรับแล้วมันปรับบ่ได้ ความคมชัดมันได้ส่ำนี้ ขนาด 1080 เด้นี่ จังว่าแหละ แล้วกำลังทำการกู้ ธ.ก.ส. ซื้อเครื่องละ 20,000 อยู่
กู้จังสิได้
เว้าแซวลาวไปซั่นแหละพี่น้อง
บ่กู้ก็บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณทุกๆ ท่านทุกๆ คนเด้อค่ะ ที่กดไลค์กดติดตาม <laughs> ซับสไครบ์ใหม่ๆ นำ ที่มาติดตามให้กำลังใจยายจาไมก้ากับตาทอง กับยายทองแม่นล่ะ เพราะว่าเราใส่แต่ยายทอง เทิงเกี่ยวหญ้า เทิงเฮ็ดกับข้าว หากับข้าว
ก็ให้ตาทอง ให้ตาทองเฮ็ดตัว ตาทองก็เฮ็ด
จักหน่อย จักหน่อย ยายทองก็สิได้ป้อนข้าวยายเลิศ
ซักผ้า พับผ้า ไผให้ล่ะ ได้หน่วยใดล่ะ พวงใดล่ะ
แรงหนึ่งล่ะพี่น้อง
ให้
แม่บ่ทันเห็นดอก ออกบ่ทันได้ออกจากอุ้ม
ทันได้ออกจากอุ้ม
โอ้ย นี่หน่วยงาม
เออ
เหลี่ยมภาพ
โอ้ย ขืนเอาบักอย่างอันนี้
เหลี่ยมภาพภาพเลย
แต่ว่าหน่วยมันงามอีหลี เบิ่งติล่ะ
อันนี้เพิ่นขายนี่ 10 บาทคักๆ นี่
บักพริกพวน อาหารอีสานบ้านนาเรา ปีหนึ่งกินครั้งหนึ่ง
ทำไมไม่ใส่ถุงล่ะ เอาไปใส่กัน เวลามันติดขัด ใส่โทรศัพท์ปั๊บ
แม่น แม่นละ หาฝนตก ตาทองเราพกถุง ยื่นอกพกถุง ตาทอง เป็นผู้ชาย 100 เปอร์เซ็นต์ <laughs> ยื่นอกพกถุง เต็มร้อย <laughs> แม่น แม่น แม่น
พอแล้วเห็ดตะไคร้ขาวดอกหนึ่งพี่น้อง ใหญ่ๆ งามๆ มา มา โอ้ย ยายสิเก็บเอาเด้อ ตาทองอยากมาเอาปูน นี่ ดอกงาม เอาเถาเอา เห็ดไข่ขาว ดอกหนึ่งพี่น้อง เก็บ เก็บ <laughs> เห็ดไข่เขียว งามงามพี่น้องงาม มา มาเก็บนำยายเด้อ โอ้ย ยายม่วนเด้ ยายได้ออกมาเก็บมื้อนี้
ยายทองเก็บมาดอกหนึ่งเด้อ
เออ
ยายทองเก็บมา ให้ยาย
หาง่าย
ๆ สบายเลยติ ได้แล้ว เห็ดปวก เห็ดปวกตัวนี้เห็ดปวกจิกบ่
ปวกจิกเลยพี่น้อง
จิกเนี่ยเนาะ เออ ให้ ให้จ้า ให้ ให้เบิ่ง
ครับ
โอ้ จุ่มหนึ่ง
จุ่มหน่อย
จ้า ให้เฒ่า ให้ ให้เฒ่า
ไข่เขียวพี่น้อง
โอ้ เด้อพี่น้องนี่
ไข่เขียว
งามงามงาม <laughs> มาเด้อพี่น้อง
ไข่เขียว
มาเด้อพี่น้องมาเก็บ โอ้ย งามมาก
เขาเอิ้นเห็ดปวกตอกแตก
เอาเจ้าเก็บ เก็บ ข่อยสิ
ของก่อนสิฮู้เจ็บ
ถ่ายให้ เอา เก็บ เก็บ เฒ่าเก็บ
สิมาให้เฒ่าเจ็บ เฒ่าเจ็บ
มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง ดอกงาม งาม
พูดว่าแต่เฒ่าฮู้เจ็บ
ใส่กระหมวก
ก็บอกว่ามันเหมิด หายกระหมวก
อุ้ย เอาบิด บิด
โอ้ แล้วแต่สิบิดเอาเถาะ เป็นคนเจ็บนะ สิมาให้คนอื่นบิดเนาะพี่น้อง
เนาะ อุ้ย มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง เปิดออก เปิดผ้าอบออก อุ้ย อุ้ย
อยู่ในดง อยู่ในอันนี้เลยสิ
อุ้ย งาม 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 อุ้ย อุ้ย เห็นตาทอง ตาทอง มา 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 อุ้ย กดแล้วนี่
โอ้ย คือสั่นคักแท้
อุ้ย สั่นแน่กันแน่ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ตาทองนี่แหละคนเก็บ
ตาทองเก็บ บิด
มาบอก มาบอกให้บิดอยู่
เอา เก็บเอา อุ้ย เก็บก็เอามือบังบุ้ย
นี่ จะให้เจ็บทางใต้
ตรง ตรง ตรงจังซี่
ตรง ตรงจังซี่ แล้วเฮ็ดจังไดบาดที่นี่
อิหยังคือตรง
อุ้ย มันก็บังคือเก่าหั่นตัว โอ้ยเนาะ
บิดออก มันเหมิด เออน่ะ เก็บเป็นบ่เนาะ ผู้ชายเก็บบ่เป็นคือแม่ญิงดอกเด้อพี่น้อง บ่แม่นยาย
หันใจอยู่เหียกๆ อยู่เนาะ
ใครแน่แต่ยายละ
ไอ้นั่นนะ ไอ้บ้านแทนน่ะ
เอามีดตัดเอาแหม
มันได้ตะไคร้ให้แต่ดี
ตะไคร้บ่ดีดอก ตะทองไข่แล้ว
กรรไกรมันเกะกะ
อุ้ย
คมบ่ได้
ผมเอาเลยครับ
นี่หยังยาย โอ้ ยายมันเรามาถ่ายเบื้องหลัง
จุ่มเดียวบ่นั่นว่ะ
นี่
เก็บ เก็บ ซึ่งคือกัน ยายเฮ็ดวีวีไปวีมา เจ้านี้ยายถ่ายสาวเจยคือจังหนิ่งหนิ่งวะ เออ เออ นะ โอ้ย ยายเกิดมายายก็พวมเห็นควายลิง พูด หน้าเท้า โอ้ อยู่ในหนทางเนาะ เห็ดหยังล่ะเฒ่า
เห็ดโพน
ให้เบิ่ง
เขียว
เห็ดโพนขาว
โอ้ย
งามงามพี่น้องเอ้ยพ่อ
ขาว
ขาว เจออีกแล้ว ย่างไป 2 กิโลหนึ่ง
2 กิโลหนึ่ง โอ้ ย่าง 2 กิโลหนึ่ง ย่าง 2 กิโลหนึ่งเด้อพี่น้อง
โอ้ย ดอกใหญ่เลย โอ้ย หมานหมานหมาน ดอกงามเนาะเฒ่าเนาะ โอ้ย เบิ่งเบิ่ง
งามดี โอ้ย สองแขนสอย
เออ เอาเฒ่า เอาใส่ เด้อ
สองแขนสอยเลยพี่น้อง
มาเก็บเด้อลูก อันนี้เด้อพี่น้องเด้อ มาเก็บ เก็บเอา มาเก็บเอา ถ้าชอบคลิปยายมาหาเห็ด ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นำเด้อจ้าเด้อ ได้พอกินพออยากดอกจ้า แค่นี้แหละจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พ้อกันคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย โอ้ย บ่คือ บ่คือ เออ พี่น้องเอ้ย ไปเฮือนแล้วเด้อจ้า ห้วยทับทัน อยู่บ้านนี้ยังหมู่นี่ยายก็บ่ฮู้ ยายมา <laughs> ไปเจอ ไปเจอ จะกลับบ้านแล้วเด้อจ้า
เดินทางอีก 1 ชั่วโมง
เดินทางอีก 1 ชั่วโมง จัก อันนี้จักกิโลวะ ฮะ
อุ้ย 30 กว่า
โอ้ ตายพี่น้อง มาไกลเอาแท้เนาะ มารถประจำตำแหน่ง คันว่ารถประจำตำแหน่งบ่ เดี๋ยวนี้ไปแต่ง สาวเจยแต่งเสียหลายอยู่ดอกเด้อจ้า